วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล 2019-2020 โดยจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าของสถิติแชมป์สูงสุดของรายการอย่างเซบีย่าจากสเปนพบกับทีมเต็งจ๋าอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานจากอิตาลี ซึ่งเกมฟุตบอลนัดนี้จะมีขึ้นในคืนวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมเวลา 2 นาฬิกาหรือเข้าสู่ช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยโดยจะใช้สนามสตาดิโอนโคโลญเมืองโคโลญประเทศเยอรมนีเป็นสังเวียนโม่แข่งกันในนัดนี้ เราจะมาเริ่มกันที่ฝั่งเซบีย่ากันก่อนทางยอดทีมแดนกระทิงดุในฤดูกาลนี้พวกเขาเข้ามาเล่นในฐานะอันดับที่ 6 ของลีก ผ่านเกมรอบแบ่งกลุ่มมาแบบไม่ยากเย็นทำสถิติชนะ 5 นัดรวดก่อนที่จะพ่ายในเกมสุดท้ายต่ออาโปเอลไป 0-1 แต่ก็ไม่มีผลใดๆแล้วเนื่องจากพวกเขาเข้ารอบมาเป็นในฐานะแชมป์กลุ่มแบบลอยตัวผลงานในรอบ 32 ทีมเสมอทั้ง 2 นัดกับทาง CFR คลูดแต่ก็ผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยกฎการยิงประตูทีมเยือน ส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นมาแข่งแบบนัดเดียวรู้ผลโดยเอาชนะหมาป่ากรุงโรมโรม่า 2-0 ต่อด้วยหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สในรอบ 8 ทีมสุดท้าย 1-0 จนมาถึงในเกมนัดล่าสุดสามารถแซงเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในรอบรองชนะเลิศ 2-1 ทั้งๆที่โดนนำไปก่อนในช่วงต้นเกมจนมาถึงในเกมนัดล่าสุดทำให้สามารถผ่านเข้ามาเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้สมศักดิ์ศรีแชมป์สูงสุดของรายการแถมเกมนี้จะไม่มีผู้เล่นคนใดได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเรียกได้ว่าสมบูรณ์พร้อมทำศึกหวังคว้าถ้วยสมัยที่ 6 ของตัวเอง ด้านผลงานในลีกฤดูกาลนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมจบในอันดับที่ 4 ของตารางลาลิกาสเปนด้วยเกมรับอันยอดเยี่ยมจาก 2 เซนเตอร์แบ็กป้ายแดงอย่างดิเอโก้ คาร์ลอสกับชูกูนจนปีนี้พวกเขาเสียประตูน้อยเป็นอันดับต้นๆของลีก ยิ่งหากดูเฉพาะในยูโรปาลีกพวกเขาเสียประตูไปเพียง 5 ประตูเท่านั้นจาก 11 เกมที่ผ่านมา มาต่อกันทางฝั่งอินเตอร์มิลานเต็งแชมป์จากแดนมักกะโรนีปีนี้ผลงานในลีกของพวกเขาทำได้ค่อนข้างน่าผิดหวังแม้จะจบในตำแหน่งรองแชมป์ก็ตามแต่ก็ถือว่าไม่ดีพอหากเทียบกับการเสริมทัพในช่วงที่ผ่านมาถึงอย่างไรก็ถือว่าทัพงูใหญ่ภายใต้การคุมทีมของยอดกุนซืออย่างอันโตนิโอ คอนเต้ยกระดับตัวเองมาเป็นทีมหัวแถวของยุโรปไปแล้วโดยเส้นทางในรายการนี้ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นในรอบ 32 ทีมสุดท้ายเนื่องจากหล่นลงมาจากถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะทำได้เพียงจบในอันดับที่ 3 ของกลุ่ม F ตามหลังทีมอย่างบาร์เซโลนาและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งหลังจากหล่นลงมาเล่นในถ้วยนี้ทางยอดทีมจากเมืองมิลานสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ลูดูโกเลสในรอบ 32 ทีม 2-0 และ 2-1 ก่อนที่จะเล่นแบบนัดเดียวจบที่สนามกลางไล่ตั้งแต่เอาชนะเกตาเฟ่ 2-0 ต่อด้วยห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-1 และในนัดล่าสุดสามารถถล่มทีมฟอร์มแรงอย่างชัคตาโดเนสทีมแชมป์ลีกยูเครนไป 5-0 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศสมกับที่หลายคนยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการ ส่วนผลงานในเกมลีกกัลโช่เซเรียอาอย่างที่เรียนให้ทราบก่อนหน้านี้ พวกเขาจบในตำแหน่งรองแชมป์ด้วยการแพ้น้อยที่สุดในลีก แถมฟอร์มหลังกลับมาแข่งเกมลีก 13 นัดพวกเขาแพ้ไปเพียงนัดเดียว ด้านความพร้อมของผู้เล่นภายในทีมจะขาดมาติอัส เวชิโน มิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยเพียงรายเดียวเท่านั้นทำให้นัดนี้ถือว่าพวกเขาพร้อมเต็มที่แล้วที่จะคว้า trophy แรกในรอบเกือบ 10 ปี วิเคราะห์ก่อนเกม เกมนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่เลยก็ว่าได้ ฝั่งหนึ่งคือทีมที่สุดของรายการ ตามการคาดหมายของหลายๆคน ที่มาพร้อมกับเกมรุกอันดุดัน สามารถยิงคู่แข่งในทุกรายการเกิน 110 ประตู ส่วนอีกทีมคือทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุด ที่มาพร้อมกับเกมรับอันยอดเยี่ยม เสียประตูไปเพียง 43 ประตูจาก 53 เกมรวมทุกรายการ ยังดีที่ทั้งคู่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในถ้วยใหญ่ฤดูกาลหน้าด้วยกันทั้งคู่แล้ว แต่จะมีของแถมนอกจากถ้วยแชมป์รายการนี้ คือสิทธิ์การไปอยู่ในโถหนึ่งในการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มรายการ UCL อีกด้วย ว่ากันด้วยฟอร์มแม้ทางงูใหญ่ ระยะหลังจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่รูปเกมนั้นไม่ได้เป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ จะเน้นความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในการเข้าทำมากกว่า ถ้าหวังจะให้ยิงเละเทะแบบนัดที่ผ่านมา ถือว่าเป็นไปได้ยาก เพราะทางเซบีย่าถือว่ามีเกมรับที่เป็นระเบียบผิดกับทางชัคตาร์โดเนตพอสมควร แต่ก็มีจุดอ่อนอยู่ที่แบ็กสองฝั่งที่เติมกันสุดเส้นจนเปิดโอกาสให้คู่แข่งเข้าทำอยู่หลายหนเช่นเดียวกัน จึงมองว่าทางอินเตอร์มิลานที่ปีนี้เน้นการขึ้นเกมริมเส้นจากแผน 3-5-2 ตามแบบฉบับของคอนเต้ น่าจะสามารถใช้จุดเด่นของตัวเองเจาะทางจุดอ่อนจากคู่แข่งคว้าแชมป์ไปได้แบบสนุก ผลสกอร์ที่คาดเซบีย่า 1 อินเตอร์มิลาน 2 รับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลจบแล้วช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน1 8คลิกด้วยนะครับ